สบายดีและสวัสดียามแรงเด้อพี่น้องฟังเราฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้ตอนแรกเนาะพี่น้องสาวประมุยสาวนุยสาววิเนาะเพิ่นมาหลิ่นบ้านเฮาพี่น้องมาทางเบิดสามคนเลยเนาะส่งสาวซุกนากายังให้ซุเพิน่นนโอนพนตั้งดนตั้งนานแล้วเนาะสาวซุกนาสิไปพนในงานแต่งในวันที่เศ้านี้งานแต่งเอเทพเพื่อดนโดนจะได้เห็นกันเนาะ เอาก็เลยสิให้ทุพินโซนโพนให้เลยซะปยไปออกไปเบิงทุพผืน,นูีเนาะกำลังสุนละมุนอยู่เลยทางนอกพี่น,น้องไม่ว่ากัาเป็นท่านผู้ชมเอาเก้าอี้มานั่งรอเลยเอาความชุบผนมาได้ไหมุ่่นเอง ทุกคนกำลังอ่านถ่ายหูพี่น้องป้ามือนี้เนาะสาวงามมารวมตัวกันสบายดีสบายดีพี่ส้มยส้บส้ส่บส้สบส้มส้บส้มแซบส้มแเบส้มแซ่บสแซ้ซบม่พี่น้อง่บ่บ้ม่้่บสยแ่้่้มแ้เ่แ้่ม่้่มแ่่แ่้่่ ี่น้องเอฟซีอาจจะหูไวแล้วแต่ว่าไม่ได้เจอกันโดนในฮาวแมนบม่ได้เจอกันแต่สองพันสองสามปีแล้วอลืมแลยไปสวัสดอันนี้คือสาวนุ้ยเนาะสาวนุ้ยเป็นน้องสาวปลาหมวยเองเลยสวัสดีเนาะสาวฝนเป็นหมูสาวนุ้ยแต่ฉันไม่สวัสดีปลาหมวยสาวลาวเป็นเอื้อยของสาวนุ้ยและสาวฝน สวัสดีน้องโตเกียวเป็นน้องของสาวซุ๊กอยู่แบบอันเอ้ยน้องการทั้งเวิดนะพี่น้องปะบ้านนี้เฮากาสีเริ่มมาเขผาเวิรดโฟนมาจับจุดเฉลิมเลยนะพี่น้องเพิ่นลงรถมาเลยการ์ตูนเฉลิมแบบส่วนโฟนเนี่ยเด้อวใช่เพลิมว่าชิพ้อนไปใส่ก่บคนใส่งานแต่งเนาะพรแบเสียงขวงซาปมุยสาปมุยเราเคยเราเป็นแบบซาซาคูสันเต้นเรา ตาปมุ้ยเคยอันสอนเต้งคนหน้าสีแดงปมุ้ยป็ดีอนมากตว่าไมว่าแม่เจ้าแม่วาก็มาเลยแม่วาแม่วาคือเแม่วาติดโอ้แม่วาจาเอาโทรศัพเอาวัตั้งมานังน้อเอาตั้งมานังทีได้ไหมแม่วาเี่ยที่ข้าสทปิดหน้าไปพีนที่มันดึงแ้มมุนงยพี่หคนนี่มุ้งไที่ด้หัวก่อเข้าไก่อนาะเข้าไก่อนก่อนทาง แจ้งว่าท่านมจ้าชงกระาะไรต่องาตั้งแล้วปามยคนอยู่ทางหนาจะเจียแล้วาวป้มุยคู่เป็นแพงอย่างเอาเพงสาวเส้นข่วงก่อนเออเ่นละรมามากไม็ต้องเต้นน้ำเลยแม่วาสาเมยเี่ยเต้านม่ว่า่านแล้วแม่ว่าเริ่มยืนื่งนแม่อยูู่กอ้ายืนจับเพลอยู่นะมันนนยืนยู่ตอนนี้ แมจันให้ยังกาะสาสาเ่นพวงก่อนแ้ววปลใหญ่นี่ไปอยู่ไกลกองกันเลคนเต้นมวอยู่ท้งงานนตุกเกี่ยวเต้นเเป็นได้พี่น้องนกนเนาะที่หนาหนึ่สามเป็นนกเนับมออยู่นะ Ini tak sama macam paya lorong kat orang lorong ni. Ni lah pusuk ni. Ah! Muat sangat. ni.

ีเมนมาเลยว่าสาวคนไหนเต้นงามขโมาก็เป็นไม่วาอะไรก็มเดียพีกว่าเสือบัวบเสือบัว่ราวัลมาเลยพี่น้องถ่ายคองามอนเลให่มเอาปลาคอใหญ่ าบเนมาเวนนี้เอเลยไม่วาก็แล้วหมดเลย่มันจะให้โ้ดดนๆนะปลาค้ใหญ่ครับ่ได้ยังไอนด้อง่าสหท่สี่ท่าห้าทาแล้วแม่คุก็ปลาค้ใหญ่องคเสี่ยงเลยแต่กม่นเาแล้วนี่วได้ไนทองมึงปัดเลยแดสองท่ลืมไป ไปครัวก่อนเด้อมือไปพร้อมเอาร้านเอเอไป,ไ,ปไหนไ<ป> ไปใส่าะระวังไม่ไปใส่ระวังคุณเปิดมเลยไหมเาปิดล้ยาเราไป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 ปไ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 มไปไปไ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 ปไไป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 ไนไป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 ไไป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 ้ปาไมไไปเไปไป มีบินไมทำใบ้เี่เเียาจหมุดแม่มาทำไมมย้อละโู่เริ่มลงนักร่เลยานึกหมุนอ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ได้ค่ะนี่ดเรจุจิกมาไหม ไปเลยยังไม่ไปครัวก่อนเดือพอดีเลยเขาเดือดวยุงไมเทาระสงค์่แก่น่ยก็ต้องนับเนย thank you ไม่ไช่อยางสามอะไรกับคนมาคชอบไหมคนแม่จับเพลงซื้อเพลงนี้หรือเปล่าสมถสมฤทธ์พี่น้อว่าเขาชอบเพลงนี้ดั้งจิเน่าเขาตื่นเต้นขนาดถึเต้นคนเดียววะคนเดีกวคนมูโสดหมดหนีเลยพี่น้องจะบวกันยังยัมีสู่จะโคนจะบวกันสดแลสะบวกสดองสีก็ต้องแบบไม่ว่าไม่่ แปลว่าเต็นอเอนั่นแหละก็แหละต้องมาคอยคนเดียวก็ได้บมมนีกู้นะแบบอเไปถึงวงไปทอ้ไปพรยู่งงาน๋ยวเขาต้องกู้แม่แม่เอาคนหนึ่งบากู้ก็ได้คนเดียวคนเดียวมากู้ก็ยุ่งยากกู้กับนุ้ยก็ได้กู้ก็ได้คนเดียวอ้าคุณด้แมนวเขาจะโอเคพร้อมแค่ไหน จะกระนับบรรากานังละมุยไปคเจ้าบ้นับเลยมันมั่งสองสามสสจัะ้ก็เ่เรอง่างหนึ่งสองี่แบบที่แล้วับปินมหาจันทรนสสามี่ับมาเนี่นึ่งส

เอียวไม่อ้ไม่อียวไม่อบเอยไม่เอไม่อบเอีไม่ชอเอีไม่ชอบอไม่ชอบไม่เยไม่ไม่รอยวไม่เ่อม่ชอบเไมอเไม่บเีไม่ชเอไมอีไม่ชอบเไม่เอม่อไม่อไม่้ไม่ไม่ดไม่ไม่่อไม่่ไม่่บ่ไม่ไม่ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เห็ดนี nah ่นเอก็ไดุ้กตายโตเลยยอสื่อไม่แต่ย้อนไปเลยมือกเป็นประมาณนี้ทางนี้พ้ม่เลยน่มี่เา่้เพอย่น <łość> ก่ยคีเฮียสาบปมุ้ยหน้าก็คย้อจริงัจะแตจริงอนนี้ยนะผอไได้เคยเด็กอนเลยเนาะมีแจะชาวเมก้าซาวีแต่แรกผมมาเด้มาเป็นคู่อนอู้หน้าเสื่อนะ ไม่วานี่แต่คนเก่งๆเลยมือนี้เอาสามีก่อนเนาะตอนนี้ขับแล้วเริ่มขับเริ่มเนาะขับลุงมันเลยมันข่อมใบหน่ดีเนาะตอนนี้อีกหนึ่งนาทีสิโฮชิปแปดนาฬิกาขัแล้วเอามือนี้เอาพอหอมปากหอมคอสามีก่อนเดี๋ยวสางซุปสิคกี้ยอส้มตืมเมื่อก็น่าต้องให้แม่ไ่วาฝนน้ำเนาะ คนเป็นขาเดียวขาไรเจ้าพรนดวงตาได้ไหวานโมเป็นไงโมเป็นพอพอพอไ่ค่อยอ่อนม่าเป็นเจพป็นดพี่น้องพี่น้องเอฟซีคิดว่าอันถ่ายนองพรอนงามพี่น้องเอฟซีอันบอกมาเลยนอกก็ถ่ายพรอนงามเน้นบอกเขาเลยที่สำคัญต้องมีรางวัดให้พร้อมเล่อเอาไว้มือหน้าถ้าโพอกันเทาจึิงซ้อมใหม่เนาะวันนี้มันขับแล้วเอาโพลของปากของคอก่อนพี่น้องมือนี้กะพิเศษขนาดเนาะ สาวน้อฝน่อนหายไปเคยมาไหนมาสาวซุปข้างแรกแม่มากับพาเพุ่มกับผ้าผืนปูนกลายไปต้นลืมลืมต้นลืมค่อยจืดแต่ว่ากายวัดสีแดงๆประตูสีแดงๆเสวยกลายไปเลยเพราบว่าได้มาตั้งปีหนึ่งคนละแม่บด้มตัสอัสอวันดีสองพันตรงัแม่มังเงอันส่วนบ้านคนยังอยู่ในขอบเขตบ้านสมภารโอสมภารตี่ไนกลาไปไปแล้วแม่ดมังเงวแล้วกลาไปดูมังเงวเลย ประมาณนี้เลยเนาะเอาจจะไหนก็ขอบใจโมูขเลหลายๆน้องพี่น้องที่มาสอนพรในมือนี้เนาะเอาไว้พอกันใหม่เนาะวันแล้วเขาสุกต้องไปหลินเซลโนโอเคต้องไปเสาประมุยมาเนาะเดี๋ยวโซเกียวไปน้เนาะงโซเกียวยังบุเคยไปเนาะไปใจไปเทนัวแล้วเนาะน้องมาเสาประมุยให้กินพากันไปลินเนาะพี่น้องสำหรับมือนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงสามี้ก่อนเด้อเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสบายดีมา